เอ๊ะวันนี้มาทำอะไรเหรอครับทำไม เทหอมแดงมาเยอะขนาดนี้นะฮะ รู้หรือเปล่าวันนี้มาทำอะไรครับ
ยิวกระเทียมกันนะครับ
เยี่ยมครับหอมแดงครับผม
แล้วเรามารีวิวกันนะครับ
นี่มารีวิวกันนะครับอันนี้วางก่อน เรามาดูนะครับว่าไอ้หอมแดงที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับที่รีวิวอันนี้นะครับ มีลูกค้านะครับส่งของมาให้รีวิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับตัดเลยครับผม
เลยครับผม มันคืออะไร มันคือพิเศษ
พอดีลูกค้าให้รางวัลมานะครับแต่ว่าไม่ใช่อันนี้รีวิวนะ อันนี้คืออะไรครับลูกพอรู้ไหม อันนี้คืออะไรมันเกี่ยวข้องอะไรกับบนโต๊ะครับ
หอมแดงครับ
เฮ้ยเมื่อกี้บอกกระเทียมอยู่เลยครับหอมแดงครับเก่งมากลูก
สติ๊กเกอร์หอมแดง แบบออร์แกนิก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ
ที่แกะนี่หมายถึงขนมหรือว่าหอมแดงครับ
ขนมครับ
หอมแดงสิครับลูกขนมไม่เป็นรางวัลครับอีกได้ไหม
ไม่ได้ต้องแกะกันไกลครับ
ระวังนิ้วอีกด้านหนึ่งนะลูก แกะได้ยังลูก
ได้ครับ
ค่าโฆษณาแพงนะลูกถ้าแกะนานนะเดี๋ยวโฆษณาต้องแพงกว่าเดิมนะลูก โอเคนะครับ ใช้เวลาในการแกะประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะฮะ เป็นสติกเกอร์หอมแดงแบบออร์แกนิกนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ
เรามาดูข้างในกันเลย
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสติกเกอร์เป็นยังไงนะครับ เป็นสติกเกอร์กลมๆริ้วครับลองดม กลิ่นเป็นไงครับ แล้วมันเหมือนในที่เราแกะเมื่อกี้ไหมฮะ เหมือนเลยฮะ
เอาเรื่องของและเก่าๆไปเลย เราอยู่ข้างนี้ครับ
โอเคมันใช้งานยังไงเหรอฮะเดี๋ยวพ่อขออ่านหน่อยนะครับ
หอมครับ
หอมมากเลยใช่ไหมครับ
ที่เชื่อ ที่หมอน ที่นอน อยู่ตรงหน้ากากก็ได้ครับ จะใช้แน่นะครับ เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก ใช้ได้นานถึงหลายชั่วโมง มีต้นตลอดแล้วหอมนาน เอ๊ะตอนนอน ได้กันนะครับ
ถ้าเป็นหวัดนี่เป็นไงครับ หายเลยเหรอครับ
เนื้อจะหมดเลยครับ อย่าลืมไปยึดกันนะครับ วันนี้นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลยครับเดี๋ยวพ่อติดแผ่นหัวหอมแดงให้นะครับติดเสร็จแล้ว ฟ้าบเป็นไงครับ เฮ้ย เขาหลับสบายเลยเหรอครับ
นอนไม่หลับครับ
เอาเฮ้ยต้องหลับก่อนต้องหลับหลับอีกอ่ะติดไม่หลับอีกติดอีกแผ่นหนึ่ง โอ้โหเฮ้ย หลับสบายเลยครับใช้ได้ยาวโอ้หลับหลับครับหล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 ับ
นอนไม่หลับครับ หอม ถึง8 ชั่วโมง
ไปแล้วครับเรียบร้อย
ดูว่าตาดีที่นั่นกับแม่ครับ
อันนั้นจมูกลูกติดที่หน้ากาก เป็นไงหอมไหมครับตรงหน้ากาก อันนี้โทษนะครับอันนี้ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ไอจี นิโก้ทากะ2021 LITTLESHALLOT2021 เข้าไปเจอกันได้นะครับ Little Shallot แล้วหอมนะ จะเกลือเยอะหมดเลย
สรุปว่าเยลลี่หมดแล้ว
ยัง
<laughs> โอเค
ลิ่วลูกเลิศ